นะครับ เดี๋ยวเปิดกลับไปที่ practice นะ อ่ะบอกอีกที รหัสได้ถึงใช้วันที่ใช้ได้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภานะครับ รหัสทุกคนเนี่ยจะใช้ได้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภา ถ้าอยากจะได้มากกว่านั้น request มาเยอะๆ เดี๋ยวจะปรึกษาครูเหมยให้นะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้ทีนี้ restaurant ครับ restaurant ตั้งใจฟังนะครับ
Number four. Would you like bread or potatoes with your meal? Number five. Would you like anything else? Number six. How many people are in your party?
อืม น่าจะได้นะ ข้อแรกเขาบอกว่าไงนะครับ เฮ้ย เฉลยก่อนสิ เดี๋ยวจะแก้อีกเนาะ เฉลยก่อน เฉลยก่อน C A C ครับ ข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่า would you like bread or potatoes ใช่ไหมครับ with your meal นะครับ ขนมปังหรือมันบดกับมื้ออาหารของคุณดี ข้อห้า would you like anything else อ่า จะสั่งอะไรไหมครับ นั่นเองคุณอยากจะได้อะไรอีกไหมคำว่า else E L S E แปลว่าอีกไหมนะครับ Would you like anything else? แล้วเขาบอก yes, I like more water ขอน้ำอีกนะครับ ขอน้ำอีก ข้อหก How many people are there in your party ใช่ไหมก็ตอบว่ามีสามคนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ข้อสี่ ห้า หก นะครับ ต่อมามาดู practice หก เลยนะ practice หก practice หก ครับ shopping price อ่า เรื่องราคาแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้ง่ายสุดแล้วใช่ไหมจำได้ไหมครูบอกว่าเงินอ่านหน้าจุดทศนิยมกับหลังจุดจุดทศนิยมแยกกันใช่ไหมครับ อืม ทีนี้บางครั้งเขาจะอ่านเป็นทีละสองหลักใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังดีๆนะ ไม่อยากใบ้เยอะใบ้เยอะแล้วเดี๋ยวถูกหมดนะครับ ใบ้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ตั้งใจฟังนะ หนึ่ง สอง สาม สามข้อครับ
Number one. Two dollars and fifty cents. Number two. Seven fourteen.
Number three, twenty-two eighty.
อ่ะเฉลยเลยนะ อย่าลืมนะเมื่อกี้ครูบอกว่าไง teen กับตี้ใช่ไหม teen กับตี้นะครับ teen เนี่ยเป็นเลขหลักสิบ ตี้เป็นเลขลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหม two fifty seven fourteen twenty two eighty นะครับ โอเคไหม ถูกหมดนะ อ่าบางคนไม่พยักหน้าอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้นะ ข้อสี่ห้าหกนะครับจำไว้นะ teen กับตี้นะ teen กับตี้นะครับ
Number four, fifteen dollars and thirteen cents. Number five, forty sixteen. Number six, eighty-nine dollars and forty cents.
อ่าเฉลยนะครับ fifteen thirteen forty sixteen eighty nine forty นะครับ ง่ายๆง่ายๆ ถ้าใครอยากฟังอีกรอบไปฟังในเทปนะ เพราะเดี๋ยวครูจะรีบไป part writing นะครับ
Number seven, sixty ninety. Number eight, a hundred and thirty dollars and seventeen cents.
อืมเฉลยนะ a hundred and thirty dollar seventeen cents ต้องฟังให้ออกนะว่าเขา teen cents cents นี่คือสตางค์ใช่ไหมสตางค์ของเขาใช่ไหมครับอืมข้อเก้าข้อสิบครับ
Number nine, two hundred and seventeen dollars and fifty cents. Number ten, five hundred and eight dollars and twenty-five cents.
นะง่ายๆ ตอบ บี บี นะครับ โอเค ไม่ยากเนาะ เรื่องเงินแสดงว่าเรื่องเงินเราคล่องแล้ว เวลาคล่องแล้ว นะ
เรื่องเงินไม่เข้ากัน
<laughs> เงินคล่อง เวลาคล่อง เหลือพวกชื่อคน ใช่ไหม อืม พวกชื่อคนกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องหัดฟัง โดยเฉพาะสำเนียงเขาในแต่ละคำนะครับ นะ อันนั้นต้องไปหัดฟังบ่อยๆ อย่างที่ครูบอก มีคนบอกว่าฟัง วี โอ เอ แล้วสบายใจจัง ฟังออกง่ายดี มีซับไตเติลด้วย อย่าลืมไปฟังนะครับ นะ วี โอ เอ Voice of America นะครับ ครับ Writing
เรา
อ่า มองเห็นกันไหม ชี้ต่อจากนั้นเลยนะครับ writing writing วันนี้เนี่ย ทบทวนนิดหน่อย แล้วก็มาดูว่าวิธีการเขียนเขียนยังไง แล้วเดี๋ยวมาฝึกกันนะครับ อ่ะ มาดูชนิดของคำถามก่อน ครูเคยบอกไปแล้วว่ามีมันมีอยู่ประมาณ ห้า ชนิดคำถามที่เรามักจะเจอบ่อยใน writing นะครับ ประเภทที่หนึ่งเลยคือ agree กับ disagree คือเห็นด้วยหรือไม่ ตัวอย่างประโยค เช่น พ่อแม่เป็นครูที่ดีที่สุด เห็นด้วยไหม กับข้อความนี้ statement คือข้อความนะครับ แล้วก็ข้อถามว่า why อ่า นี่แหละเราต้องบอกแล้วว่าเราเห็นด้วย และเห็นด้วยเหตุผลอะไรก็ใส่ไปสามอย่างใช่ไหมครับ หรือไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเหตุผลอะไรก็ใส่ไปสามอย่าง โอเคไหม เข้าใจนะครับ ทีนี้ preference ครับ แปลว่าอะไรครับ ชื่นชอบหรือชอบมากกว่าความชอบใช่ไหมครับ อะไรอย่างนี้ ก็คือให้เลือกนั่นเองว่าชอบอะไร Some prefer to study alone บางคนชอบที่จะเรียนเดี่ยวๆ บางคนชอบเรียนเป็นกลุ่ม แบบไหนล่ะที่คุณชอบ แล้วก็ให้เขียนเหตุผลด้วยว่าทำไม นะ อันนี้คือเป็นคำถามประเภทที่สอง คำถามประเภทที่สามคือ if หรือ imaginary คือเป็นเรื่องสมมุติ แล้วก็ให้เหตุผลไปด้วย เช่น ถ้าคุณเกิดมาเป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณอยากจะเกิดเป็นใคร โอเคไหม คุณอยากจะเป็นใคร แล้วก็ทำไม โอเคนะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับ ต่อมา explanation หรือ description คือให้อธิบายถึงหัวข้อที่เขายกมา เช่น อะไรคือ global warming อ่า ทีนี้ global warming มันเยอะใช่ไหม หรือไม่ว่าหัวข้ออะไรก็ตามที่เขาอาจจะยกมาให้เรามันเยอะ เพราะฉะนั้นเรา list เพียงแค่สามข้อหลักๆก็พอที่เราอยากจะพูด แล้วก็เขียนไปสามเหตุผลว่ามันคืออะไร ไม่ใช่สามเหตุผลสิสามข้อ เช่นเราบอกว่า global warming มีผลกระทบต่อ หนึ่งสิ่งแวดล้อมสองคนสามสัตว์อะไรเงี้ยแค่นี้สามอย่างพอ แต่ตอนแรกตอน introduction เราต้องเกริ่นหน่อยใช่ไหมว่า global warming คืออะไร และส่งผลกระทบต่ออะไร เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูเหมยสอนเมื่อตอนเช้ามันเป็นข้อมูลแบบ informative หรือ descriptive ใช่ไหมครับ แจ้งข้อความที่เป็น facts ใช่ไหมครับ ให้ผู้อ่านรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องประเภทนี้เราจะต้องมีความรู้ส่วนตัวหน่อยว่า เฮ้ย มันคืออะไร มันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอข้อสอบยากที่ไม่เกี่ยวกับความรู้เราเลย เช่น ถ้าใครที่เรียนวิทย์แล้วไปถามเรื่อง อะไรคือการปกครองแบบ sociologist visual อะไรเขาว่าไปสมมุติได้เป็น technical term เนี้ยแล้วเราก็ไม่รู้เลยอย่างนี้เขียนไม่ออกถูกไหมเออเพราะฉะนั้นก็จะทำข้อสอบข้อนั้นไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าการเขียนเนี่ยเราต้องอ่านเนื้อหาให้มัน คือมีbackground ความรู้ให้มันเยอะๆหน่อย หลายๆ มุมมองนะครับนะเราจะได้เขียนเรื่องออก ต่อมาคำถามประเภทสุดท้ายคือ compare and contrast คือเขาไม่ได้ให้เลือกครับ เขาบอกให้พูดทั้งข้อดีข้อเสียของสิ่งหนึ่งสิ่งเลย เช่น should you buy บี เอ็ม ดับเบิลยู or Vios แล้วก็ให้ compare them หรือ give reason ว่าอะไรมันดีกว่าหรือด้อยกว่าไง เพราะฉะนั้นเราต้องพูดว่า บี เอ็ม ดี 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 ดียังไง ด้อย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 ยังไง เปรียบเทียบกับ Vios โอเคไหม เช่น บี เอ็ม กับ Vios อันไหนแพงกว่า อันไหนถูกกว่า บี เอ็ม กับ Vios อันไหนมีค่าบำรุงรักษาดีกว่า แพงกว่าถูกกว่า บี เอ็ม กับ Vios อันไหน safety ดีกว่า อะไรเงี้ย คือต้องพูดทั้งสองประเด็นเลย ทีนี้ format มันมีต่างกันนะครับ format ของคำถามที่หนึ่งถึงสี่เนี่ย ส่วนใหญ่ format จะเป็นอย่างนี้ เรารู้กันอยู่แล้วคือเขียน introduction มี body ที่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ conclusion โดย body ที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ก็จะพูดในแต่ละเหตุผล หรือแต่ละหัวข้อที่ต้องการจะพูด อธิบายนิดหน่อย แล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือครูพูดประจำเลย format เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคำถามแบบสุดท้ายเนี่ย format มันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็น introduction body แล้ว body ที่หนึ่งเนี่ย ให้พูด condition ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบ เช่นเมื่อกี้ครูบอกว่า บี เอ็ม กับ Vios เนี่ยจะเปรียบเทียบง่ายๆคือราคาใช่ไหมอ่าเราก็บอกไปเลยว่าเรื่องราคาเป็นเรื่องที่หนึ่ง แล้วก็บอกว่าข้อดีของ บี เอ็ม ไม่พูดผิดข้อเสียของ บี เอ็ม คือราคาแพง Vios ราคาถูก แล้วก็ยกตัวอย่างว่า ฉันจะไปซื้ออะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวครูพูดอีกทีว่า body เนี่ยตรง body เราจะเขียนยังไงให้มันมีน้ำเยอะๆ โอเคไหมเพราะบางครั้งเราจะงานเขียน บางครั้งเราเจอหัวข้อมาแล้วเขียนไม่ออกครูก๊อฟจะเขียนเรื่องอะไรครับ พอผมนึกเหตุผลออกแล้ว แต่ผมคิดไม่ออกว่า example จะเขียนว่าอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันนะครับ ต่อมา body ที่สองก็เหมือนกัน คือเหตุผลที่สองเมื่อกี้ครูบอก บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Vios ก็คือเรื่อง cost of ownership ก็คือค่าบำรุงรักษา ใช่ไหมครับ เออ เราทราบไหมซื้อ บี เอ็ม ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยอะ รู้ป่ะ ซื้อมาสามล้านเจ็ดค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรไม่ต้องจ่ายเลยห้าปี ซ่อมฟรีหมด แต่ Vios ก็อาจจะต้องจ่ายหน่อย เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแอร์อะไรเงี้ยเนาะ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ แต่มันก็ราคาต่างกันนะเนาะ ถ้าซื้อ บี เอ็ม คันหนึ่งซื้อ Vios ได้ตั้งเจ็ดคันเนี่ย <laughs> ก็คิดดูเองว่าถ้ามีเงินเยอะ ไม่รู้นะครูคิดว่าถ้าครูมีเงินเยอะครูซื้อ Vios ถ้าเสียก็เปลี่ยนใหม่ ใช่ไหม ไม่ต้องไปซื้อหรอก บี เอ็ม แต่ครูเหมยเขาบอกว่าเป็นเหตุผลที่สามดีกว่าครับ safety บี เอ็ม ดับเบิลยู safety ดีกว่า อะไรอย่างนี้ มันไม่ป่องแปงใช่ไหมขับในถนนหาดใหญ่มันสะเทือนสะเทือน แต่ปัจจุบันตอนนี้ครูก็ยังขับ Vios ครับ ไม่ซื้อครับ บี เอ็ม ครูเสียดายตังค์นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเงินเยอะด้วยครับ ประเด็นสำคัญไม่ได้มีเงินเยอะครับ ไม่ได้มีเงินเยอะครับ แล้วก็ conclusion ก็คือ conclusion ครั้งที่แล้วครูบอกว่าไงครับ ให้สรุปว่าเหตุผลที่หนึ่ง สอง สาม มีข้อดีข้อเสียยังไง แค่นั้นเอง แล้วก็จบ โอเคไหมนะครับ ให้พูดถึงหัวข้อสำคัญของแต่ละ body นะครับ ต่อมา summary technique อันนี้พูดเร็วๆ พูดไปหลายรอบแล้ว เวลาเขียนนอกจากเขียนตาม format แล้วให้คำนึงว่าเขียน grammar ถูกไหม active voice passive voice ถูกไหม tense ถูกไหม โดยเฉพาะเรื่อง tense เนี่ย มักจะนิยมให้เขียน tense เดียวเท่านั้นในหนึ่งเรื่อง เพื่อกันความมั่วนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเก่งมาก ตอนแรกฉันพูดปัจจุบันแล้วเดี๋ยวฉันเล่าถึงอดีตของฉัน ก็โอเคไม่เป็นไร แต่เขียนให้มันแบบชัดเจนนะ ไม่ใช่สลับ tense กันเลย present sim past sim present sim past sim อย่างเงี้ย คนอ่านจะมั่วเอง คือคนตรวจอาจจะมั่ว โอเคไหมครับ จะอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง เขาก็จะโทษเราว่าเขียนไม่รู้เรื่อง โอเคไหมครับ แต่ที่จริงเราเขียนรู้เรื่อง แต่เราลำดับความคิดความเป็นอดีตปัจจุบันไม่ ไม่เป็นตรรกะที่เขาจะตรวจได้เท่านั้นเองนะครับ อ่า เรื่อง subject verb agreement เรื่อง gerund ใช่ไหม แล้วก็ adjective order ยังจำได้เนาะ and of เอ้ย on obsess com นะครับ หรือ adverb ต่างๆ แล้วก็เขียนให้มันชัดเจน อย่าคลุมเครือ เพราะฉะนั้นบางครั้งการเขียนให้ชัดเจนคลุมเครือเนี่ย บางครั้งมันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้คำศัพท์มากน้อยหรือเปล่าถูกไหม ถ้าเรารู้คำศัพท์แบบไม่ตรงคำนั้นอ่ะ เราก็จะเขียนอ้อมๆอ่ะ เพราะว่าเรารู้คำศัพท์อ้อมๆใช่ไหม เราไม่รู้ว่าจะบอกว่า ฉันเดินขาเป๋เนี่ยจะบอกไง เราก็จะบอกฉันเดินผิดปกติขาเดียวตรงๆอีกขาหนึ่งไม่ตรงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็จะพูดอ้อมๆใช่ไหมเพราะเราไม่รู้คำว่าเดินขาเป๋เดินยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องรู้คำศัพท์ให้เยอะนะครับ มันจะได้กระชับนะ ทีนี้ concise ก็คือกระชับ แล้วก็เขียนให้ตรงจุดด้วยอย่าออกนอกเรื่องนะครับ precise to the point ก็คือเขียนให้ตรงจุดอย่าออกนอกเรื่อง แล้วก็สุดท้ายเลยเขียนให้ถูก format format เป็น ห้า paragraph เสมอนะ introduction แล้วก็ body สามอัน แล้วก็ conclusion นะครับ อันสุดท้าย ทีนี้มาดูกันว่าจะเขียนยังไงดี เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า format ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ อ่า มาดูหลักการเขียน introduction ก่อน หลักการเขียน introduction มี ห้า แบบ introduction เป็นส่วนที่เราจะ draw attention หรือดึงดูดความสนใจจากคนตรวจ มี ห้า หลักที่เราจะใช้ได้หนึ่งก็คือเขียน quote หรือ proverb คือเขียนสุภาษิตไปก่อน เช่นถ้าเขาบอกว่าพ่อแม่เป็นคุณครูที่ดีที่สุด อาจจะเขียนอะไรที่เป็นคำคม เช่นอะไร พ่อ เอ้ย ไม่ใช่ ครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง พ่อแม่เปรียบเสมือนอะไรก็ว่าไปของเรา อะไรอย่างนี้ครับ เป็นคำคม เพื่อจะได้ดึงดูดความสนใจของผู้อ่านมา นั่นคือ introduction แบบหนึ่ง แล้วเราถึงจะค่อยบอกว่า คนที่ทำอาชีพครูมีมีจุดเด่นหรือจุดดียังไงถ้าเปรียบเทียบกับพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาให้เปรียบเทียบถูกไหม หรือแบบที่สองคือให้เล่าเรื่องตลกไปก่อน เช่น ถ้าเขาให้เขียนเรื่องประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ซันไลต์ก็เล่าเรื่องโจ๊กไปอะไรสักอย่าง เช่น วันหนึ่งฉันกำลังล้างจานซันไลต์แล้วฉันก็บีบซันไลต์ไปซะเยอะเลย แต่รู้สึกว่าจานมันยังลื่นอยู่ แต่แม่บอกว่าจานสะอาดแล้ว อะไรเงี้ย เป็นเรื่องโจ๊ก แต่จริงๆเราต้องการจะติว่า หรือมันไม่ขำใช่ไหมมันไม่ขำใช่ไหมผมขอโทษนะ มันไม่ขำ อันนี้แหละข้อเสียของเรื่องโจ๊กนะครับ ถ้าเราเล่าไม่ขำแล้วผู้อ่านเขาก็จะงงนะครับว่ามันโจ๊กหรือเปล่า แต่ที่จริงคือเรื่องโจ๊กต้องการจะ draw attention ดึงดูดความสนใจจากผู้ตรวจเท่านั้นเอง หรือ surprise fact เช่น เขาให้เขียนเรื่องตึกใบหยก เราก็บอกไปเลย ทราบหรือไม่ว่าตึกใบหยกสูงเกือบหนึ่งกิโลเมตร แต่ต้องเป็น fact นะ แต่ที่ครูโม้นี่มันมันมันไม่ใช่ fact ต้องเป็น surprise fact เช่นแบบว่า เชื่อหรือไม่ตึกใบหยกสามารถรองรับคนได้ถึงหมื่นคนอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย ให้มัน surprise fact ก็จะได้ดึงดูดความสนใจแล้วมาอ่านเรื่องเราต่อ โอเคนะครับ ต่อมา curiosity คือความอยากรู้อยากเห็น อันเนี้ยเป็นเหมือนการเชิญชวน เช่น คุณทราบหรือไม่ว่า บี เอ็ม หนึ่งคันซื้อ Vios ได้เจ็ดคัน อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมนะครับ เป็นเหมือนพูดเป็นประโยคให้แบบคนรู้สึกอยากอ่านต่อและสงสัย หรือว่าคุณทราบหรือไม่ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ต้องใส่ลมยาง อะไรเงี้ยล้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ต้องใส่ลมยาง อะไรเงี้ย แต่มันจะไปกึ่งกึ่งคล้ายๆกับ Surprise Fact นะ งั้นใช้คำกวงกันได้ ไอ้แบบเนี้ยเนี่ยไม่ได้มีกำหนดหลักตายตัวนะ คือเราจะใช้ผสมผสานกันยังไงก็ได้ ที่เป็นแค่ข้อเสนอว่าควรจะใช้แบบต่างๆเหล่านี้ ถามหน่อยเชื่อไหมว่า บี เอ็ม ไม่ต้องใส่ลมยาง เชื่อไหม เชื่อหน่อยเถอะมันเป็นความจริงนะรถ บี เอ็ม ไม่ต้องใส่ลมยางนะครับ มันมันกันยางแตก แล้วก็ยังขับต่อได้นะอ่ะเปลี่ยนทีล้อละสามหมื่นนะ ไม่ใช่ล้อละห้าพันแบบยางบ้านเราอ่ะทีนี้ story from experience ก็คือนะครับ story from experience ก็คือให้เล่าเรื่องราว เช่นอ่ะเขาพูดเรื่อง บี เอ็ม อีก ก็บอกไปว่าหลังจากที่ฉันเดินเฉียดบูธ บี เอ็ม ที่คาปู เอเจนต์ก็โทรมาตามอยู่นั่นแหละทุกวัน แล้วฉันก็ไม่รู้สึกจะอยากลองเลยอะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะครับ เล่าเป็นประสบการณ์ก่อนตอนแรก แล้วก็ค่อยตบท้ายว่ามี สามถึงสี่ เหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงไม่ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรเงี้ย โอเคไหมครับ นะ โอเคนะอ่าต่อมาครับ จะเขียน body ยังไงเอ่ยอ่า หลังจากนั้นเขียน introduction ไปแล้วนะ ทีนี้มาเขียน body เขียน body เนี่ย ให้เลือกก่อน ปกติครั้งที่แล้วสองเอ่อสองครั้งที่แล้วครูบอกว่าถ้าเกิดเจอ topic มา แล้วเขาให้เราเลือกให้เราเลือกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก่อนถูกไหม แล้วเขียนมาว่าเหตุผลอะไรที่เราเห็นด้วย เหตุผลอะไรที่เราไม่เห็นด้วย แล้วนึกว่าเรามีตัวอย่าง support พอไหมสำหรับแต่ละ reason ใช่ไหม ถ้าด้านไหนพอเราค่อยเขียนเรื่องนั้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คือให้เขียนมาทั้งสองฝั่งเลยว่าเราจะพูดเรื่องไหน แล้วก็เขียนเป็น